สวัสดีค่ะ วันนี้กิจกรรมที่ 41 ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมทางน้ำนะคะ ครูโออยากชวนเด็กๆไปฟังเกี่ยวกับการคมนาคมทางน้ำกันก่อนนะคะเด็กๆ เชิญรับชมเลยค่ะ
การคมนาคมทางน้ำ คือการเดินทางทางน้ำ ที่อาศัยยานพาหนะในการเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ยานพาหนะทางน้ำมีอยู่หลายรูปแบบ เช่น เรือขนส่งสินค้า เรือยนต์ เรือพาย เรือสำเภา เรือรบ แพ เรือดำน้ำ เป็นต้น
เมื่อเด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการคมนาคมทางน้ำเรียบร้อยแล้วครูโอ๊อยากให้เด็กๆลองเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะว่าเด็กๆรู้จักยานพาหนะอะไรบ้างที่เป็นการคมนาคมทางน้ำค่ะ เมื่อเด็กๆเล่าให้ผู้ปกครองฟังเรียบร้อยแล้วครูโอ๊อยากให้เด็กๆหยิบอุปกรณ์ชิ้นนี้ออกมาเลยนะคะ เด็กๆเปิดออกนะคะ จะเห็นว่ามีกระดาษชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็ก ให้เด็กๆออกแบบระบายสี ถ้าเป็นกระดาษผืนใหญ่ชิ้นใหญ่นี้ เด็กๆระบายทั้งสองด้านเลยนะคะ ระบายแบบไหนก็ได้ เด็กๆลองออกแบบดู ส่วนชิ้นเล็กนะคะ ระบายด้านเดียว หรือถ้าเด็กอยากระบายทั้งสองข้างก็ได้ แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายเรียบร้อยแล้วครูโออยากจะชวนเด็กๆมาพับเรือกันนะคะ เด็กๆดูวิธีการพับเรือได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหมเอ่ย ถ้าใครทำไม่ได้ค่อยๆทำดูนะคะ เปิดคลิปวิดีโอซ้ำๆ แล้วค่อยๆทำทีละขั้นตอนนะคะเด็กๆ หรือตอนที่กลับเรือเด็กๆอาจจะขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองได้นะคะ ในวันนี้ครูโอหวังว่าเด็กๆจะได้เรือหนึ่งลำสวยๆนะคะ ครูโอขอลาไปก่อนในวันนี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คราวนี้เด็กๆหยิบกระดาษแผ่นใหญ่ออกมานะคะ เรามาดูวิธีการพับกันเลยนะคะ เด็กๆพับครึ่งกระดาษเลยนะคะ แล้วเอามือรีดให้เรียบนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆพับครึ่งหนึ่งนะคะ เอาอันบนก่อนนะคะ เด็กๆคะ พับลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ มาชนขอบล่างสุดนะคะ เอามือลูดนะคะ เห็นไหมคะ มาดูใหม่นะคะ พับลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ กลับด้านค่ะเด็กๆ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ พับกระดาษมาครึ่งหนึ่งเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เอาด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ พับให้ได้ครึ่งหนึ่ง เอามือลูดเลยนะคะ เด็กก็จะได้ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ คราวนี้ให้เด็กๆพลิกนะคะ เอาด้านที่ติดกันอย่างนี้นะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ เด็กๆดูนะคะ เอาฝั่งที่เปิดได้อยู่ข้างบนนะคะ อันนี้ติดกันอยู่ข้างล่างนะคะ เด็กเอามุมพับให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ หนึ่งข้าง ฝั่งนี้เหมือนกันเลยค่ะ พับให้เป็นสามเหลี่ยม สองข้าง ด้านหลังเหมือนกันค่ะ พับให้เป็นสามเหลี่ยม เห็นไหมคะ มุมแหลม อีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ พับให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ คราวนี้เราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เด็กๆคะ คราวนี้เราจะไปพับให้มันแหลมขึ้นนะคะ โดยเอาตรงเนี้ยให้มาทาบกับด้านบน เด็กๆดูนะ ค่อยๆดูนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยม แต่สามเหลี่ยมนี้จะแหลมนะคะ ไม่เหมือนกับสามเหลี่ยมเมื่อกี้ เด็กดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พับครึ่งหนึ่ง เอาตรงนี้ไปอยู่ตรงเส้นบนนะคะ เราก็จะได้แหลมๆอย่างนี้ เห็นไหมคะ สองข้าง อ้าว อีกด้านหนึ่ง พลิกกลับไปเลยค่ะ พับแหลมๆเหมือนกันนะคะ ปึ๊บ หนึ่งข้าง ดูใหม่นะคะ เอาด้านตรงนี้นะคะ ขึ้นไปด้านบน ทาบกับข้างบนนะคะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งสุดท้าย เอาตรงนี้ขึ้นมาตรงข้างบนนะคะ ทาบกับด้านบนนะคะ เราก็จะได้แหลมหมดทั้งสองข้างเลยนะคะ คราวนี้เราจะเอาตรงเนี้ยพับขึ้นไปข้างบนตรงนี้ค่ะเด็ก ดูนะคะ ยกมือจับสองข้างอย่างนี้นะคะ ยกขึ้น เห็นไหมคะ แล้วกดนะคะ รูดให้เรียบนะคะ เด็กๆดูนะคะ จะเอาตรงนี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ เด็กจับสองข้างนะคะ ยกขึ้น แล้วเอามือลูด กลับมาอีกด้านหนึ่ง เอาฝั่งนี้ฝั่งล่างขึ้นบนนี้นะคะ เด็กๆ เราก็จับขึ้นบนนะคะ แล้วก็ลูด คราวนี้ถึงวิธีการแหวกแล้ว ครูโออยากให้เด็กๆไปให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ ในวิธีนี้นะคะ วิธีการแหวกนะคะ เราจะกลับอีกด้านหนึ่ง จับอย่างนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆ จะเหลือช่องกลาง เห็นไหมคะ จะมีช่องสองข้าง และอันกลางก็จะมีกระดาษ ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ กลับค่ะ กลับ ตอนนี้เรากลับนะคะ กลับฝั่งนะ ค่อยๆไล่ค่ะ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง ไม่งั้นมันจะขาด เห็นไหมคะ เราก็จะได้เรือ สำเร็จรูปมา1ลำเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ครูโอ๊ะจะให้เด็กๆเอาหลังคากันแดดกันลมเนี่ยใส่ลงไปในช่อง เด็กๆอาจจะใช้กาวที่เหลืออยู่จากกิจกรรมที่แล้วนะคะ หรือใช้สกอตเทปที่ครูโอ๊ตแจกไปในกิจกรรมก่อนๆนี้มาติดก็ได้เพื่อให้มันอยู่ขึ้น เด็กๆก็จะได้เรือ1ลำ นะคะ เรียบร้อยแล้วเรือของเราในวันนี้ เด็กๆตั้งใจหน่อยนะคะ พยายามถ้าทำไม่ได้ ลองขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองในการช่วยดูนะคะ